สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับมาพบกันเช่นเคยในแตกประเด็นครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของปัญหาการกำจัดขยะมูลฝอยนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนปัญหานี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังส่งผลทำให้บางพื้นที่ก็เจอภาวะขยะล้นเมืองครับหรือถ้าหากกำจัดไม่ถูกต้องก็เกิดการหมักหมมกันของขยะกลายเป็นบ่อขยะนำมาสู่เหตุเพลิงไหม้หนึ่งในวิธีการกำจัดขยะที่เป็นที่นิยมใช้กันนั่นก็คือการเผาขยะนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเกริ่นกันไปถ้าหากว่าเผาไม่ถูกวิธีหรือว่าเผาขยะพวกขยะพิษก็จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศตามมานะครับนี่ก็เลยกลายเป็นความร่วมมือกันครับของบริษัทเอกชนนะครับกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับเขาใช้วิธีการในการสร้างบ่อ เตาเผาขยะขึ้นมานะครับซึ่งเป็นเตาเผาขยะที่สามารถจะเผาขยะได้ทุกชนิดและก็ต้นทุนต่ำด้วยนะครับติดตามได้จากรายงานของคุณอรวรรณฤทธิไกรครับ
เตาเผาขยะชุมชนต้นแบบนี้เป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการกำจัดขยะมูลฝอยหรือขยะชุมชน ที่มีการออกแบบและสร้างมาเพื่อให้สามารถกำจัดขยะได้ทุกประเภท ทั้งขยะแห้งและขยะเปียก โดยไม่ต้องผ่านการคัดแยก และยังเป็นการกำจัดขยะที่ไร้มลพิษอีกด้วย นี่เป็นเตาเผาขยะขนาดเล็กค่ะ ที่ใช้พื้นที่ในการติดตั้งเพียงแค่หกคูณสิบสี่ ตารางเมตร จึงง่ายต่อการนำไปติดตั้งในชุมชนเพราะใช้พื้นที่น้อยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเตาเผาขยะนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะเป็นเตาเผาปลอดมลพิษค่ะ หลักการทำงานของเตาเผาขยะชุมชนนี้จะถูกควบคุมด้วยแผงควบคุมที่มีการติดตั้งไว้ โดยแผงควบคุมจะทำหน้าที่ในการแสดงสถานะขั้นตอนการเผาไหม้ซึ่งมีสองส่วนสำคัญ คือห้องเผาไหม้ขยะที่สามารถบรรจุขยะได้ครั้งละหนึ่งตัน ทำการเผาไหม้ที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส ส่วนที่สองคือระบบบำบัดมลพิษที่จะให้ความร้อนมากถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส ในการเผาไหม้ควันพิษก่อนจะปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศภายนอก โดยมีการตรวจสอบค่ามลพิษที่เกิดขึ้นแล้วว่าไม่เกินค่ามาตรฐานที่กรมควบคุมมลพิษกำหนดไว้ การทำงานของเตาเผาขยะทั้งสองระบบใช้ก๊าซ แอล พี จี เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ โดยใช้เวลาเฉลี่ย ห้า ชั่วโมงต่อการเผาหนึ่งครั้ง
ตู้ control ตัวนี้เนี่ยมันบอกอะไรเรานะครับ มันเป็นการ control ในเรื่องของห้องเผาไหม้นะครับเออก็เรียกว่าทำลายในเรื่องของเอ่อมลพิษมลภาวะที่เป็นควันออกมานะครับ จนกระทั่งมันถึงเมื่อเมื่อมันหมดพิษแล้วเนี่ยมันก็จะส่งมาที่ห้องเผาไหม้ที่สามห้องเผาไหม้ที่สามเนี่ยก็คือมันจะเป็นเอ่ ตัวตัวนี้เลยตัวที่อยู่หลังสุดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมันมันจะเป็นตัวที่ขับในเรื่องของอากาศหรือแก๊สที่ออกไปสู่ด้านนอกซึ่งเวลามันออกไปด้านนอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นควันขาวคือมันจะไม่มีควันดำเลยมีน้อยมากนะครับ
หลังการเผาไหม้ขยะปริมาณหนึ่งตันจะเหลือกากขยะประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมที่เป็นถ่านผงและบางส่วนเป็นโลหะที่สามารถนำไปขายต่อได้ ในระหว่างการเผาไหม้หากมีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นแผงควบคุมก็จะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปให้ผู้ดูแลทราบและหยุดการทำงานของเครื่องเพื่อเข้าดำเนินการแก้ไขเหตุขัดข้องที่เกิดขึ้นได้อย่างปลอดภัย
เอ่อเตา ขนาดหนึ่งตันนี่นะครับที่ที่เราเห็นว่ามันน่าจะเหมาะกับ เอ่อบ้านเรา เพราะเตาตัวนี้เนี่ยมันสามารถเผาได้ทั้ง ขยะเปียกและขยะแห้งนะครับโดยที่ เอ่อชุมชนไม่ต้องมาคัดแยก แล้วมันสามารถกล้าตั้ง ได้ในชุมชนเลยเพราะว่า เอ่อมันจะไม่มีเสียงหรือมีกลิ่น แล้วก็มีควันพิษออกมาเพราะว่าได้ว่าเอ่อได้ เอ่อวัดค่า เอ่อมลพิษที่จะปล่อยไปในอากาศเรียบร้อยแล้วว่าค่ามันไม่เกินกว่ามาตรฐานที่กรมควบคุมมลพิษกำหนดนะครับ
เราส่งมอบงานแล้วก็จะมีเตาตรงนี้มีโรงเรือนตรงนี้ได้
หลังผ่านการทดลองมากว่าสามปีเตาเผาขยะชุมชนต้นแบบนี้
แต่จริงๆแล้วเศษลวดแล้วที่นี่ก็คือ
กำลังจะกลายเป็นวิธีการใหม่ในการกำจัดขยะชุมชน
พวก รถรถหกล้อรถสิบล้อ
ที่จะช่วยลดปัญหามลพิษในพื้นที่ชุมชนต่างๆและยังลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนได้อีกด้วย
อันนี้อันนี้แหละฮะ อันนี้รถสี่ล้อ ท่านจะไปมองว่าการกู้นี่เป็นการสร้างภาระ นะครับ
เนื่องจากเทศบาลตำบลศาลเจ้าไก่ต่อนะมีขยะก็ประมาณวันหนึ่ง ตันหนึ่งถึงสองตันไม่เกินอย่างนี้ไงแล้วและซึ่งจากชุมชนเราอ่ะก็มันอยู่กันรวมตัวกันเป็นกระจุกด้วยขยะเราและปัจจุบันเนี่ยของเราปัจจุบันเนี่ยเราได้ไปฝากพื้นที่เขาแบบฝังกบอ่ะไม่มีพื้นที่เป็นคนเองเป็นของตนเองถ้าเกิดว่าได้เตาอย่างเงี้ยไปเนี่ยนะผมว่าขยะต่างๆเนี่ยจะเผาจะหมดไปเลยหนึ่งปัจจัยสำคัญเนี่ยค่าใช้จ่ายการเดินทางค่าน้ำมันลดต้นทุนอีกเยอะเลยถ้าระยะยาวหวังผลใช่ไหมต่อลูกต่อหลานอีนี้สำคัญเลยครับแล้วเผาไปเนี่ยมันจะไหม้ไปหมดสลายไปเลยมีแต่ขี้เถ้า
ในการนำเตาเผาขยะชุมชนไปติดตั้งอย่างพื้นที่ชุมชนต่างๆ นอกจากจะมีเตาเผาขยะแล้ว ยังมีการเพิ่มถังเก็บขยะที่เป็นจุดนำขยะมาพักไว้ในระหว่างการรอเผา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากถังดังกล่าวเป็นจุดพักขยะระบบปิด ที่ป้องกันไม่ให้ของเสียแพร่กระจายสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ขยะมูลฝอยเป็นปัญหาใหญ่ที่ดูแล้วยิ่งมีปริมาณเพิ่มมากยิ่งขึ้น การจัดการอย่างถูกต้องและถูกวิธีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะสามารถช่วยลดปริมาณขยะลงได้ เพราะหากปล่อยไว้ขยะเหล่านี้จะเป็นผลเสียที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กิติพัฒน์ถาวรถ่ายภาพ อรวรรณ ฤทธิไกร รายงาน
ขีดความสามารถในการกำจัดขยะของเตาเผาขยะชนิดนี้นะครับได้เฉลี่ย หนึ่ง ตันต่อ หนึ่ง วันครับแต่ข้อดีที่สุดก็คือไม่จำเป็นต้องแยกขยะนะครับรถขยะไปรับขยะกลับมาแล้วสามารถจะเทขยะทั้งหมดลงไปในเตาและเผาได้ทันทีครับและไม่ก่อให้เกิดมลพิษนะครับยกตัวอย่างการทำงานนะครับในการทดสอบการทำงานของเตาเผาขยะชนิดนี้นะครับก็จะพบว่าถ้าหากว่าเราทดลองเผานะครับอ่ะกราฟิกจะมาไหมครับวันนี้มาแล้วครับ ปริมาณขยะ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับใช้เวลาในการเผา สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อรอบครับประสิทธิภาพในการเผานั้น เก้าสิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่บอกว่าต้นทุนต่ำครับใช้ค่าใช้จ่ายในการเผาต่อหนึ่งรอบเนี่ย ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณผู้ชมครับเตาเผาขยะชนิดนี้ช่วยลดต้นทุนนะครับเพราะว่าดีกว่าการนำขยะไปฝังกลบครับเพราะว่าตรงนั้นก็จะมีต้นทุนทั้งเรื่องของการขนส่งรวมไปถึงต้นทุนของการเช่าพื้นที่ในการฝังกลบขยะนะครับแต่ก็ยังมีข้อจำกัดก็คือเหมาะกับชุมชนขนาดเล็กเท่านั้นยังไม่เหมาะกับพื้นที่ใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานครนะครับทั้งหมดคือแตกประเด็นสวัสดีครับ